ร้านเนี้ยมีเงินไม่ถึงร้อยก็สามารถกินแบบพุงกางได้อะ ผมขอทุกเมนูจะได้ดูว่าแบบวันนี้มีเมนูอะไรที่น่ากินกันบ้างคุณสี่สิบบาทขนาดนี้สี่สิบบาทคุณ
ได้ค่ะ
บีไบรท์น้ำยาล้างจานกึ่งสำเร็จรูปประหยัดกว่า เจ็ด เท่า บีไบรท์มีประหยัดขจัดคราบมัน
คุณผู้ชมครับผมสวัสดีฮะสวัสดีด้วยแล้วกันนะฮะต้อนรับกันนะครับผมกับร้องรำทำกินวันนี้ผมอยู่แบบริมริมถนนเลยนะอากาศมันอาจจะร้อนอบอ้าวสักนิดหนึ่งหลายๆ อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยกำลังแบบอยากจะหาแบบร้านอาหารที่ถูกแล้วก็อร่อยเพราะว่าหลายคน inbox มาหาผมเยอะมากจริงๆนะครับแต่วันนี้ผมเจอหนึ่งร้านร้านนี้มีเงินไม่ถึงร้อยก็สามารถกินแบบพุงกางได้อะร้านนะเขาขายหมูทอดไก่ทอดบุฟเฟ่นี่คือแบบกระหน่ำ summer sale มากทั้งบุฟเฟ่ในเรื่องของผักของน้ำพริกและน้ำพริกนี่แบบหลากหลายมากนะครับข้าวแบบตักแบบไม่อั้นกันด้วยปลาผมหิวแล้วไปเลยดีกว่าครับไป และนี่คือร้านของเขาครับคุณผู้ชมครับนี่แหละฮะร้านของเขาคือหน้าตาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวขอดูเมนูก่อนดีกว่าครับเมนูโอ้โหนี่เมนูนะ เดี๋ยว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 คุณนี่ผมจะขอดูเมนูแต่นี่คือหน้าตาแม่ค้าแล้วเนี่ยทำไมหน้าตาสวยซะขนาดนี้ เฮ้ย สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ลูกติด
เออ
ทรงละกะใส่เขินเขินละบะสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิด
อันนี้ อันนี้เกิดจริงนะ
แม่เจ้าสิมีลูกติด ก็บ่ได้ผิด กับบุญได้ใด ละสวทรงละกะองเอวเอ้ยอลางงานสางละคักอีหลี สนองวาสนาของอายแน่นา ได้ไหมคนดี
มิติใหม่มากเลย
สิมีบุญก็บ่ชาตินี้สิได้บายสี
ช่วยด้วย
สู่ขวัญ
ช่วยด้วย
รับนางเว้ย หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
โอ้ย
ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง
ต้องพูดตอนไหน
สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
รับอะไรดีคะหิวหรือยังคะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมร้านนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
ของที่ร้านมีข้าวหมูทอดข้าวไก่ทอดค่ะจานละสี่สิบบาท
ครับผม
แล้วก็ท็อปปิ้งจะมีไข่ต้มกุนเชียงหมูยอไส้กรอกไข่เจียวชะอมปลาทูทอดนะคะทานที่ร้านจะมีน้ำพริกผักสดฟรีข้าวเติมฟรีด้วยค่ะ
อ่า อืม จริงดิ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยนี่คือผมมีเงินอยู่ไม่ถึงร้อยแล้วผมก็สามารถมาร้านนี้ได้แล้วก็อิ่มแบบพุงกลางๆได้เลย
ได้ ได้เลยค่ะ
เหมือนชื่อร้านอย่างเงี้ยเหรอ
สี่สิบบาทก็อิ่มคุ้มจ้ะ
นั้นเอาอย่างงี้ผมขอทุกเมนูจะได้ดูว่าแบบวันนี้มีเมนูอะไรที่น่ากินกันบ้าง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุยนะรอนะรอนะขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ได้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะตักน้ำพริกผักสดรอที่โต๊ะได้เลยนะคะ
ได้เลยครับผมนี่แหละครับสิ่งที่ผมต้องการไปเลยครับทุกคนครับบุฟเฟ่ คุณหมูครับผมนี่คือทุกเมนูที่คุณลูกค้าจัดสรรมาหรือว่าแล้วแต่คุณลูกค้าเขาจะแบบอยากจะมิกอยากจะอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
คือที่ร้านถ้าลูกค้าจะเพิ่มท็อปปิ้งก็เพิ่มอย่างละสิบบาทสิบห้าบาท
ครับ
ยี่สิบบาท
อ่ะอย่างสมมุติผมมีแค่สี่สิบบาทวันนี้ผมผมมีงบอยู่แค่นี้ผมจะได้กินจานไหน
ค่ะ ได้กินจานนี้
เฮ้ยนี่
ค่ะ
จานนี้ให้เต็มขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ น้ำจิ้ม น้ำพริก ข้าวเติมฟรี แล้วก็มีน้ำซุปผักสด
คุณสี่สิบบาทคุณได้กินจานนี้เต็มๆ
ข้าวฟรีด้วย
เติมข้าวฟรี
น้ำพริก
ส่วนน้ำพริกนี่มันไม่ได้มีแค่นี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะถ้าเกิดสมมติหมดแค่นี้ก็ไปเติมได้เพราะว่ามีบาร์น้ำพริกมีบาร์น้ำซุป
ใช่ เติมได้หมด ใช่แล้ว
อ่ะมีเพิ่มสิบบาท
ไข่ต้ม กุนเชียงไส้กรอก
อืม
ไข่เจียวชะอม สิบบาท ถ้าหมูยอ สิบห้าบาท
ครับ
ปลาทูทอด ยี่สิบบาท
อ่า
แค่
เฮ้ยคุณหมูถามจริง
ค่ะ
ทำขนาดนี้มันได้กำไรเหรอ
กำไรนิดหน่อยค่ะ เน้นจำนวนเอา เอาสังคม
เอาสังคมเหรอ <laughs> ไม่เอาร่ำรวยอย่างเงี้ยนะ
<laughs>
<laughs> แล้วอย่างเงี้ยแบบว่าวันวันหนึ่งอะอย่างสมมติขายหมูเนี่ยขายวันละประมาณกี่กิโล
ประมาณ สามสิบ กว่าโล สี่สิบ โลตอน
ต่อวันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ราคาหมูตอนนี้มันขึ้นขึ้นลงลงมันแพงขนาดนี้คิดว่าแบบว่าเราจะขายได้ราคานี้ได้อีกมากน้อยแค่ไหนอะ
ใช่ ถ้ายังไหวอยู่ก็ ก็สู้ต่อไปค่ะ
อืม
ถ้าลูกค้าอยู่ได้
อืมอืม
หมูก็อยู่ได้
อืม
ลูกค้าอยู่ได้ โอเคแล้วค่ะ
อืม อืมเอาความสบายใจเพราะว่าเพราะว่าลูกค้าเรามีหลากหลายมาก
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
คุณหมูร้านตั้งอยู่ตรงไหนอะ
ร้านตั้งอยู่ถนนพระรามสองนะคะ ซอยท่าข้ามสิบค่ะ หลังตลาดสดมหาชน
อืม ครับ
ลูกค้าก็ search คำว่าข้าวหมูทอดพุงกางได้เลย
อืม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 
จ้ะท่าข้าม
ครับผมก็มากันได้แล้วกัน
ค่ะ
นะครับผมเปิดทุกวันเลยไม่มีวันหยุดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ช่องทางการติดต่อแล้วคุณหมู
ก็ติดต่อได้ที่เพจ Facebook นะคะ
ครับ
ข้าวหมูทอดพุงกางท่าข้าม หรือว่าโทรมาที่เบอร์
ครับ
ศูนย์แปดศูนย์สองสามศูนย์
อืม
ห้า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  ได้ค่ะ
โอเคเลยคุณหมูครับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตกินนะคุณหมูนะ
ได้ค่ะเชิญเชิญตามสบายนะคะทานให้อร่อยค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณหมูครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมไปคุณผู้ชมครับผมมากินกันดีกว่าครับผมพร้อมพุ่งกลางไปพร้อมๆกันครับไป แต่ก่อนที่จะกินนะ มันก็จะมีน้ำจิ้มใช่ไหมครับผมที่เขาบอกว่าเป็นน้ำจิ้มแบบบุฟเฟ่ใช่ไหมครับสามารถเติมได้ตลอดเวลานะฮะก็จะมีทำน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มแจ่วปลาร้าอันนี้เป็นน้ำจิ้มหม่าล่าน้ำพริกกะปินะฮะแล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วที่ทางร้านเขามีอยู่ที่โต๊ะอยู่แล้วนะครับแล้วก็อันนี้ไว้สำหรับเป็นน้ำยำไข่ผมเป็นไข่มะตูมด้วยนะฮะพร้อมแล้วครับผมผมลุยดีกว่าผมผมเริ่มจากจิ้มแจ่วก่อนดีกว่า น้ำจิ้มแจ่วที่ร้านเขา เฮ้ยน้ำจิ้มแจ่วเขาเด็ดมากจริงๆกลมกล่อมมากหม่าล่าหม่าล่า เฮ้ย เฮ้ยหม่าล่าดีไม่น่าเชื่อว่ามันจะอยู่ในน้ำจิ้มอย่างนี้ได้ว่ะจริงน้ำพริกปลาร้าครับ อือหือนี่เด็ดตรงนี้ก็ต้องมีเนี่ยกะปิน้ำพริกกะปิ เฮ้ยเด็ดทุก ทุกอันเลยอ่ะจริงๆว่ะไข่มะตูมเนี่ย พอไหม โคตรชุ่มฉ่ำอ่ะเขาไม่ได้มีแค่เฉพาะหมูทอดอย่างเดียวนะฮะอันนี้ไข่ชะอมทอดสวยเหมือนแม่ค้าเจ้าของร้านเลยจริงๆเฮ้ยดูเด็กเขาวิถีพิถันนะในเรื่องของการทอดนะไม่ใช่ว่าทอดเป็นแผ่นๆธรรมดานะเพราะถ้าเป็นวงกลมๆอย่างนี้นะนี่คือความใส่ใจของเจ้าของร้านจริงๆนะคุณนะแต่ชะอมก็ต้องกินกับน้ำพริกกะปิใช่ไหม อืมปลาทูเขาก็มี ร้านนี้ปลาทูก็มีผมคิดว่าผมอยู่บ้านแล้วกันเอาจริง ผมล้างมือแล้ว เมื่อวานนี้ เฮ้ยกินกับน้ำพริกมันอร่อยมากจริงๆนะฮะหมูยอหมูยอสิบห้าบาทนะคุณ ใหญ่เนี่ยใหญ่เนี่ยเท่าฝ่ามือ หมูยอก็ต้องจิ้มแบบน้ำจิ้มไก่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วแต่นะแล้วแต่แต่ผมชอบกินน้ำจิ้มไก่ อืม อร่อยว่ะ ไก่ทอดมาจานใหญ่ขนาดนี้ไก่ทอดก็ราคาเดียวกับหมูทอดขนาดนี้สี่สิบบาทคุณ ไก่เขาทอดกำลังดีเนื้อไม่ได้แข็งแป้งก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปผักสดหนึ่งจานนี้ถ้าเกิดคุณจะกินหมดตามสบายคุณหมูให้เต็มที่ส่วนน้ำซุปกันคอแห้งก็สามารถที่จะไปเติมได้ตลอดเวลาอยู่ที่บาร์น้ำจิ้มเจิ้มเหมือนกันได้หมดทุกอย่าง โอ้โหคุณหมูผมอร่อยแบบพุงกางมากเพราะว่ามีหลายเมนูมากจริงๆสำหรับในวันนี้ด้วยนะฮะช่วงนี้ให้คุณหมูฝากร้านอีกสักรอบนึงแล้วกันนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะแวะเวียนมาที่ร้านสำหรับในวันนี้ฮะ
ได้ค่ะ ร้านข้าวหมูทอดพุงกางนะคะ ตั้งอยู่ที่ ถนนท่าข้ามนะคะ พระรามสอง
อืม
อยู่ที่ตลาดสดมหาชนนะคะ ท่าข้ามซอยสิบค่ะเปิดทุกวันนะคะ
อืม
หกโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองค่ะ
ครับผมแล้ววันนี้ผมมีของที่ระลึกจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับผมนี่นะฮะเป็นผ้ากันเปื้อนจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วยนะฮะมอบให้สำหรับคุณหมูแล้วก็ร้านอร่อยพุงกางสำหรับนิวนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขออนุญาตแปะสติกเกอร์นะครับลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบ
เก้าสิบแปดจุดห้า ที่ร้านด้วย
ได้ค่ะ
นะครับผมยังไงฝากด้วยนะคุณผู้ชมครับผมกับร้านข้าวหมูทอดพุงกางขอบคุณคุณหมูมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับแล้วก็อย่าลืมนะติดตามกับพวกเราด้วยนะครับผมในรายการร้องรำทำกินนะฮะทาง YouTube Channel ของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะฮะแฟนเพจของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วก็ทุกๆช่องทางของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับผมและติดตามกันนะว่า อี พี หน้าเต้จะพาคุณผู้ชมไปร้องรำทำกินที่ไหนห้ามพลาดเด็ดขาดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
บีไบรท์น้ำยาล้างจานกึ่งสำเร็จรูปประหยัดกว่า เจ็ด เท่า บีไบรท์มีประหยัดขจัดคราบมัน
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะเพจอดใจ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง